บางคนวิ่งพุ่งออกไปเลยเมษา เมษาตัวนี้ลูกวงกลมตัวนี้
เมื่อวานเห็นเพิ่งบ่นเองว่า
เมษาอยู่ไหน เมษาพุ่งออกไปเป็นลูกวงกลมได้แค่1คะแนนคนต่อไป ตกแล้ว ได้แก่ สองคนนะครับสองคนได้แก่ ครอบครัวอยู่เย็นยาย่าและเมษาครับเก่งมากอ่ะลุกทั้งสองคนลุกเลย เก่งมากอ่ะลุกเก่งมากเก่งมากยาย่าและเมษาได้คะแนน17เท่ากันเลยนะครับผม เก่งมากๆ อ่ะ ใครเชียร์ ทีใครเชียร์มุกขอเสียงหน่อยเร็วเอา ใครเชียร์พรีมขอเสียงหน่อยเร็ว ใครเชียร์มะนาวขอเสียงหน่อยเร็ว ใครเชียร์สายบุญขอเสียงหน่อยเร็วโอ้โห เท่มากเลยครับผมอ่ะ โหถ้ามีรองเท้านี่จะได้แบบ จะตัดสินด้วยนั่นเองอ่ะโอเค และรางวัลชมเชยในการแต่งตัวนะครับผม ชมเชยนั่งรอก่อนนั่งรอก่อน และ รางวัลอันดับที่3นะครับในการแต่งตัวนะครับ ได้แก่ เด็กหญิงพรีมครับอันดับที่3นะครับผม กิจกรรมวันเด็กโรงเรียนบ้านหนองตะเสกประจำปีการศึกษา 2569 ได้แก่ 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 เด็กชายเด็กหญิง เดี๋ยวผมขอไปเข้าน้ำก่อนแป๊บนึง ครูขอโทษ ได้แก่ เด็กหญิงมุกครับ เพราะฉะนั้นเด็กชายสายบุญนะครับก็จะเป็นอันดับที่2นะครับผม แดงหรือเปล่าตรงนี้นะครับ ใช่ไหม มาเอาด้วยนะครับขนมตัวจ่าแจกนะครับถ้าหนูไม่กินก็ให้น้องนะครับผม ทีมพี่อ้อมเชิญครับ ลุกปุ๊บมีขยะปั๊บ เก็บขยะหน่อยเก็บขยะหน่อย เวลานั้นเก็บเศษ ใส่ ไว้ในแก้วนั่นแหละในร้านอาหาร เก่งมากขอบคุณมาก เออ ทีนี้ก่อนเพลงสุดท้ายจะลุกลองเช็คดูใต้ก้นตัวเองมีขยะไหม เออตรงน้ำมันมีแค่ถ้วยอยู่สองอันตรงน้ำอ่ะ